พอหนังสือลาออกออกมาปุ๊บนะครับหลายคนก็สอบถามไปถึงพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะนายภูมิธรรมเวชยชัยครับ
ค่ะ
พี่อ้วนเนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าพี่อ้วนรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
ค่ะ
พี่อ้วนบอกถึงการลาออกของท่านปานปรีท่านบอกแบบนี้ว่าไม่กระทบงานด้านต่างประเทศของรัฐบาลแน่นอนแล้วก็ไม่กระทบกับพรรคเพื่อไทยด้วยนี่พี่อ้วนบอกเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
นายภูมิธรรมเวชยชัยครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้กล่าวถึงกรณีที่นายปานปรีย์ พหิทธานุกรลาออกจากทุกตำแหน่งโดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับว่าเพิ่งได้ทราบข่าวนี่แหละแล้วก็ไม่เคยได้รับสัญญาณใดๆครับบ่งบอกว่านายปานปรีนั้นจะลาออกจากตำแหน่งแต่เมื่อมีการยื่นหนังสือลาออกมาแล้วครับก็เชื่อว่าจะหาเวลาไปพูดคุยกับท่านปานปรีถึงเหตุผลของการลาออกนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไรอย่างไรก็ตามครับคุณภูมิธรรมท่านก็เชื่อนะครับว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการบริหารงานเพราะท่านนายกรัฐมนตรีอาจจะมอบหมายให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านใดท่านหนึ่งเข้ามารักษาการรวมทั้งยืนยันไม่มีปัญหาภายในพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอนเอาไปฟังเสียงพี่อ้วนภูมิธรรมหน่อยครับ
ฟังว่าท่านลาออก และ confirm ว่าท่านลาออกจริงนะครับทีนี้ สิ่งที่ กำลังคิดอยู่ก็ผมยังตอบแทนไม่ได้นะแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรกับพรรคเพื่อไทยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของการเปลี่ยนแปลงช่วงหนึ่งซึ่ง ก็อยากไปรับทราบข้อเท็จจริงจริงๆครับแต่ว่า
ครับ
ถามว่าพรรคเพื่อไทยและทำระสายอะไรไหมก็ยังไม่มีอะไรนะครับผมคิดว่าภายในพรรคเพื่อไทยก็ปกติ
อือฮึ ครับ
นะครับ ภายในพรรคเพื่อไทยก็ปกติไม่มีปัญหา คิดว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาในช่วงที่มีการปรับเปลี่ยน
ครับ
นะครับ ก็จะมีบ้างแบบนี้ ในทุกเหตุการณ์และทุกพรรคก็คิดว่าระยะเวลาผ่านไปอีกสักระยะหนึ่ง ได้รู้ว่าจริงๆปัญหาคืออะไรก็น่าจะค่อยๆ คลี่คลายได้ลงครับก็อยากจะเจอท่านอีกครั้งหนึ่งก็ยังสงสัยอยู่
อืม ครับ
ผมเมื่อกี้ผมเห็นจดหมายก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่
อา ครับ
ยังไม่ได้เคยคุยกันและไม่เคยมีวี่แวว
แล้วงี้มันจะทำให้งานในเรื่องของงานต่างประเทศเนี่ยจะสะดุดลงไหมครับ
ก็ไม่สะดุดแล้วครับเพราะว่าผมว่ามันก็มีรองนายกต่างๆที่เกี่ยวข้องหรือไม่งั้นตัวท่านนายกเองก็บริหารทั้งหมดอยู่แล้วก็สามารถเลือกคนที่
ครับ อือฮึ ครับ
มีศักยภาพมีความสามารถช่วยกันบริหารเพราะว่าเราบริหารด้วยคณะกรรมการ
อืม
รัฐบาลร่วม
อืม
ด้านอีกท่านหนึ่งครับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยหลังจากมีรายชื่อให้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับท่านบอกว่าพร้อมที่จะเข้ามาทำงานในตำแหน่งรองนายกควบรัฐมนตรีคมนาคมท่านบอกว่าแม้ว่าปัจจุบันจะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะอดีตที่ผ่านมาเมื่อปี 2548 ท่านก็เคยเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมด้วย ท่านก็เลยมั่นใจครับว่าจะไม่มีปัญหาในการทำงานอย่างแน่นอน แล้วก็การได้รับมอบหมายดังกล่าว ก็เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจ พร้อมยืนยันว่าไม่หนักใจที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น พร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นการปรับเล็กนะคะไม่ได้ปรับใหญ่อย่างที่มีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้ที่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะไปควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะคะซึ่งตำแหน่งนี้คุณสุทินก็ยังนั่งอยู่นะคะเป็นการปรับเพื่อความเหมาะสมแล้วก็แก้ปัญหาอุปสรรคในบางเรื่องของการทำงานนะคะเพราะว่า
ครับ ใช่
บางกระทรวงเนี่ยก็มีกระแสบอกว่ารัฐมนตรีบางท่านเนี่ยอาจจะ
อืม
ไม่สามารถที่จะประสานงานกับข้าราชการได้นะคะขาดการพูดคุยกัน
อืม
ภายในก็มีการปรับให้สามารถที่จะทำงานได้ง่ายแล้วก็คล่องตัวมากขึ้นเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาตินั่นเองนะคะ
อา ครับ